ปลูกมัลเบอรี่มาตั้งแต่ปี 58 นะคะ เดิมตรงนี้เป็นสวนยางนะคะ อาชีพหลักก็คือทำสวนยาง แต่ด้วยราคายางตกต่ำนะคะ แล้วก็ยางเนี่ยรายได้ก็ไม่ได้สม่ำเสมอนะคะ ก็เลยคิดหารายได้เสริม ผลผลิตที่ได้ก็คือจะนำมาแปรรูปนะคะ ก็เป็นน้ำมันเบอรี่ เป็นแยมมันเบอรี่ แล้วก็มีเป็นพวกโลชั่นนะคะ โลชั่นมันเบอรี่ สบู่ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็เลยคิดขึ้นมาว่าอยากทำขนมสักตัวที่แบบส่งขายได้ทั่วนะคะ ทั่วจังหวัดทั่วประเทศ แล้วก็ มันสะดวกในการขนส่ง ก็เลยคิดทำอาลัวขึ้นมา ตอนแรกก็ทำเป็นอาลัวมันเบอรี่ก่อนนะคะ แล้วก็บางช่วงคือมันเบอรี่ไม่มีลูกนะคะ แล้วมันผลผลิตมันขาดตลาดก็เลย คิดขึ้นว่าเฮ้ยน่าจะเอาใบหม่อนมาทำด้วย เพราะว่าใบหม่อนนี่มันจะมีตลอด เหมือนกรีดยางเนี่ยรายได้ประมาณเดือนละประมาณ 20,000 แต่ว่า แปรรูปมัลเบอรี่แล้วก็ขายผลผลิตมัลเบอรี่ผลสดต่างๆเนี่ยรวมทั้งกิ่งพันธุ์เนี่ยรายได้พี่จะตกประมาณเดือนละ 10,000 ถึง 15,000 บาทนะคะ ขนาดว่าช่วงโควิดก็คือยังโอเค เพราะว่าได้ระบบ ขายทางอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ขายออนไลน์นะคะ เดิมทีพื้นที่ตรงนี้นะคะพี่ปลูกยางพาราแต่ว่าคือ วันกรีดนะคะจะได้น้อยฝนตกบ้างอะไรบ้างแล้วก็พอเปลี่ยนมาเป็นปลูกมัลเบอรี่เนี่ยรายได้ก็จะเพิ่มสูงขึ้นในวันที่เราไม่ได้กรีดยางหรือว่าวันฝนตกเนี่ยเราสามารถทำเป็นรายได้เสริม คือ เหมือนท่านอื่นที่ ไม่ มองหาอาชีพเสริมนะคะตัวมัลเบอรี่เนี่ยสามารถที่จะมาทดแทนตรงนี้ได้นะคะ คือขณะที่ยางราคาต่ำแต่ว่ามัลเบอรี่เนี่ยปลูกมา 4-5 ปีแล้วราคายังคงที่เหมือนเดิมนะคะ